นี่สตาร์ททีเดียวติดนะครับ ไม่เคยติดแก๊สเกียร์ออโต้เดี๋ยวเรามารับชมกันดีกว่าครับ
สวัสดีครับวันนี้เรามีรถยนต์หลักหมื่นมารีวิว ให้รับชมกันอีกหนึ่งคันแล้วนะครับเป็น Toyota Soluna หยดน้ำนะโฉมหยดน้ำปี 2000 ครับ คันนี้เป็นเกียร์ออโต้ไม่เคยติดแก๊สครับ นะเพิ่งเก็บงานเช็คระบบมาเรียบร้อยนะสีสันสวยเต็มเงาฉ่ำ 100% เลยนะครับ นะพอเราเพิ่งทำสี เก็บสีมาให้นะครับนะสวยๆเลยมากับล้อแม็ก TE37 นะขอบ 15 นะครับ นะคันนี้ขับขี่ดีช่วงว่างไม่มีดังเลี้ยวสุดไม่มีดังใดๆทั้งสิ้นนะเดี๋ยวเราเดินให้รับชมกัน รอบๆคันก่อนนะครับคันนี้เป็นปี 2000 นะครับนะจดทะเบียนในปี 2543 นะเท่ากับปี 2000 นะครับ นะรอบคันสวยๆแบบนี้เลยนะ เดี๋ยวเราให้ชมกันโดยละเอียดนะครับผม นะครับขอบหลังคาสวยๆกระจกบังลมหน้าเดิมๆครับ สีสันบนหลังคาสวยๆอย่างนี้เลยนะ นี่สวยไหม สีเงาฉ่ำๆเลยนะนี่ นะครับ สวยๆมีล้อแม็กด้วยคันนี้ทรงดีนะ เห็นไหม โอ้โหสวยงามมาก ใสๆเลยพร้อมใช้งานทันทีนะครับเล่มเอกสารครบพร้อมโอนเช่นเคยนะครับรับประกันการเกิดอุบัติเหตุหนักเบาเช่นเคย นะครับไม่มีชนหนักพลิกคว่ำตัดต่อน้ำท่วมแน่นอนอ่ะ คันนี้เป็นเครื่องยนต์ 5A FE 1,500 cc นะครับใช้น้ำมันล้วน นะครับไม่เคยติดแก๊สนะครับย้ำนะครับไม่เคยติดแก๊สเครื่องเดิมจากโรงงานนะเกียร์ออโต้ ไม่มีกระตุกไม่มีรอร้อนใดๆทั้งสิ้นนะครับผมการันตีเดินทางไกลได้เลยนะครับคันนี้นะแอร์หนาวๆเลยนะเตรียมผ้าห่มมาด้วยนะครับอ่ะดูบอดี้สติ๊กเกอร์เดิมนะครับคานหน้าสีเดิมไม่เคยพ่นสีไม่เคยไล่สีมาแต่อย่างใดนะครับผมสติ๊กเกอร์เดิมอยู่ครบหมดนะครับเห็นไหม นี่ครับวงนี้เดิมๆนะสีเดิมๆนะเราพูดทุกคลิปนะครับผม ขอบยังมี การสนิมปิ้นโค้ดนะครับจาก ศูนย์นะเป็นของแถมตอนป้ายแดงสมัยนั้นนะครับผมก็ยังอยู่นะเป็นร่องรอยนะครับ ฝากระโปรงไม่เคยขยับนะครับน็อตเดิมจากโรงงานนะครับเบาโช้คเดิมๆนะสติ๊กเกอร์เดิมๆจากโรงงานอยู่ครบหมดนะครับผมเพจเดิมนะเลขตัวถังตรงเล่ม รับประกันการโอนนะครับผม นี่ครับสีเดิมๆหมดนะครับผมมีรอยถลอกบ้างนะ สีเดิมๆนะครับค่อนข้างบางนะ Toyota Soluna นะครับ จากสีของเครื่องนะครับผมตามอายุเวลาก็มีการลอกล่อนบ้างตามเวลาของเขานะครับ น็อตไม่เคยแกะนะครับคันนี้ไร้อุบัติเหตุแน่นอนนะครับฝากระโปรงเดิมนะสติ๊กเกอร์เดิมๆอยู่ครบทุกจุดนะครับผมแล้วก็มีโลโก้โตโยต้านะครับเป็นโลโก้แท้เป็นฝากระโปรงแท้นะครับโทษทีนะครับไม่เคย เปลี่ยนนะครับผมคันนี้เครื่องยนต์ 5AFE นะประหยัดน้ำมันแน่นอนนะเดินทางไกลสบายมากนะครับผมนะเราใช้อยู่ด้วยนะครับผม ทะเบียนวอแหวนจอยักษ์1833ทะเบียนหมวดวอแหวนนี่ตรงปี2000เลยนะตรงปีเลยนะครับ นะเป็นทะเบียนกรุงเทพดั้งเดิมตั้งแต่ออกห้างมาแล้ว มารับชมภายในกันครับคันนี้มีตำหนิภายในเล็กน้อยครับเบาะอาจจะมีปีก นะแตกๆนิดนึงนะครับผมนะท่านใดไม่ซีเรียสนะครับเอาไปใช้งานนะแล้วค่อยเก็บงานที่หลังนะหรืออยากได้ออกจากเราไปสวยๆเลยนะครับก็กิ้งก้างมาคุยกันนะครับผมเรือนไมล์ใช้งานได้ครบนะครับ ผมพวงมาลัย power นะเกียร์ออโต้นะ ครับแอร์เย็นๆนะวิทยุเดิมนะครับผม นี่ครับสวยๆเลย นี่ครับ นะครับสวยๆเลยนะครับ มีตำหนิเบาะเล็กน้อยนะครับเบาะหลัง นี่ นะครับเบาะหลัง สวยๆไม่มีขาดนะเบาะหลังสะอาดมากนะเดี๋ยวรอตรงนี้เดี๋ยวเราจะลองขัดออกให้นะครับ มีคราบน้ำกาแฟหกนะครับ นะเราชี้ให้ดูนะครับมาอย่างนี้เลยนะ นี่ครับผม นี่ครับ ภายในถือว่าโอเคนะสำหรับรถอายุขนาดนี้นะครับผม นะ ส่วนเบาะเนี่ยเดี๋ยวเราจะเก็บงานให้ ก็ได้นะหรือว่าจะไปเก็บเองนะก็สุดแล้วแต่ว่ากันนะครับผม นะครับผมสวยๆเลยนะครับ ผม คอนโซลสวยๆเลยนะแล้วก็เป็นกระจกไฟฟ้าทั้ง4บานใช้งานได้นะครับผม เดี๋ยวเรามารับชมห้องหลังรถกันครับผม มารับชมห้องเก็บสัมภาระด้านหลังนะครับผมนี่ครับ คันนี้มาดู body กันครับเนี่ย body ขอบสันตะเข็บเดิมๆนะครับขอบสันตะเข็บเดิมๆสีสันขอบร่องในนี่เดิมๆนะครับ นี่เดิมๆหมดนะครับน็อตไม่เคยแกะนะ ฝากระโปรงนี่เป็นฝากระโปรงแท้มีโลโก้โตโยต้านะครับ นี่ครับน็อตไม่เคยแกะนะครับน็อตไม่เคยแกะ นะครับสวยๆเลยนะครับ body สวยมากนะสำหรับคันนี้นะครับผม body สวยมากบอกได้เลยนะครับ ด้านล่างนะครับเรารายงานว่าไม่เคยติดแก๊สเราก็เปิดให้ชมนะครับคันไหนติดแก๊สเราก็จะรายงานก่อนนะครับว่ารถเคยติดแก๊สนะลูกค้ารับได้ไหมนะครับคันนี้ body สวยมากเลยนะเห็นไหมเห็นกาวตะเข็บไหม เห็นไหมโอ้โหเดิมๆไหม นะครับเดิมๆหมดเลยนะครับ ไม่มีการชนนะครับ ไม่มีการจอดติดแก๊สใดๆนะครับผม คันนี้นะครับ สวยๆแบบนี้นะสีเต็มนะสีเงาเงาฉ่ำๆเลยนะรถเก็บสีมาให้นะครับนะและเรียนลูกค้าแบบนี้นะครับรถด้วยอายุของเขานั้น24 ปีนะถึงวันนี้นะครับผมบางท่านถามหาสีเดิมจากโรงงานผมเรียนแบบนี้นะ ไม่สามารถอยู่สวยเงาฉ่ำแบบนี้ได้ณวันเวลาแห่งนี้นะครับนะก็มีการทำมาบ้างนะครับผมนะกับรถอายุขนาดนี้นะครับคาดหวังว่า ให้ได้เครื่องเกียร์ดีๆนะเอกสารครบโอนได้นะครับผม แอร์เย็นๆนะเครื่องเกียร์จบๆเดินทางไกลได้ท่านใช้งานได้เลย นะครับนะส่วนองค์ประกอบ ต่างๆเนี่ยเช่นสีเนี่ย นะครับมันมีการทำแน่นอนนะครับผมเรียนแบบนี้เลยนะครับผมไม่ได้ขายรถอายุแค่3 เดือนนะนี่20 ปีนะครับ นะมันก็มีการทำมาบ้างเก็บมาบ้างนะครับ นะเน้นเพียงที่โครงสร้างด้านในที่ผมถ่ายให้ชมโดยละเอียดนะครับมันไม่มีการขยับของอุปกรณ์ต่างๆหมายถึงว่ามันไม่เคยชนหนักชนเบาใดๆมาทั้งสิ้นนะครับ นะส่วนคันนี้เรารับประกันการโอนรับประกันการอุบัติเหตุให้ 100% นะครับนะหากเจอหรือโอนไม่ได้นำกลับมาคืนนะครับเรายินดีคืนเงินให้เต็มจำนวน นะครับผมฝากไว้ด้วยนะคันนี้เปิดราคา 59,000 บาทเท่านั้นเองนะครับ ขายเงินสดนะราคารถบ้านมีบริการขับส่งได้นะถ้าไม่ไกลเกินไปราคานี้ผมส่งให้ฟรีนะครับนะ ถ้ามารับชมที่บ้านมาลองรถที่บ้านนะครับบ้านรถอยู่ที่หมู่บ้านเมืองเอกม.รังสิตรังสิตกรุงเทพนะครับนะ ราคาลดหย่อนได้ถ้ามารับเองนะครับผม นะครับอ้าว สนใจงานติดต่อเข้ามาตามไลน์ดีเบอร์โทรด้านล่างนี้ได้เลยนะครับยินดีต้อนรับทุกท่านนะครับสวัสดีครับ